มาดูกันเรื่องของการใช้ไฟในช่วงหน้าร้อนกันบ้างค่ะน้องทราย
ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะเรียกได้ว่าทุกบ้านเนี่ยปริมาณการใช้ไฟเนี่ยจะสูงกว่าเวลาปกติอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดโดยทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่นะคะก็ระบุค่ะว่าสถานการณ์การใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ปีนี้เนี่ยสูงขึ้นกว่าปีก่อนค่ะสืบเนื่องมาจากผลพวงจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดขณะเดียวกันก็มีการสั่งเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนผ่านของฤดูร้อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนอาจจะเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับในพื้นที่ภาคใต้เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในปีที่ผ่านมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศแบบฉับพลันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นายวิจิตรบุญสนิทรองผู้จัดการฝ่ายเทคนิคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหาดใหญ่ค่ะเปิดเผยว่าสถานการณ์การใช้ไฟฟ้าของประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนการใช้ไฟฟ้าสูงสุดบอกว่าจะพีคแล้วก็มีสถิติที่เพิ่มสูงขึ้นแบบรายวันค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นผลมาจากสภาพอากาศและอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีการคาดการณ์นะคะว่าการพีคในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้น่าจะอยู่ที่ช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนถึงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมสำหรับสถิตินะคะของการใช้ไฟในปีนี้ค่ะบอกว่าจากการประเมินข้อมูลนะคะที่มีการรวบรวมไว้ในปีที่ผ่านมาพบว่ามีจำนวนการใช้ไฟที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าเดือนก่อนในส่วนเรื่องของการที่หลายคนเป็นกังวลค่ะเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ในปีที่ผ่านมาที่การไฟฟ้าหาดใหญ่เฝ้าจับตาก็คือเหตุการณ์ของการเกิดระบบสวิตช์ตัดต่อไฟฟ้าขนาดใหญ่ระเบิดในสถานีไฟฟ้าแรงสูงหาดใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะทำให้กำลังผลิตของโรงไฟฟ้าจะนะหายไปจากระบบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ซึ่งขณะนั้นเนี่ยบอกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าในภาคใต้อยู่ที่ประมาณ สองพัน เมกะวัตต์ทำให้มีเหตุการณ์ไฟฟ้าดับในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเกิดเหตุไฟฟ้าดับเป็นบางส่วนครอบคลุมพื้นที่วงกว้างหลายจังหวัดค่ะส่งผลให้กำลังผลิตกระแสไฟฟ้าในพื้นที่หลุดหายไปจากระบบประมาณ หนึ่งพัน เมกะวัตต์และก็เป็นเหตุให้จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้อย่างเช่นภูเก็ต สงขลาสุราษฎร์ธานีนราธิวาสและจังหวัดยะลาเกิดไฟฟ้าดับเมื่อปีที่แล้วได้ประมาณ สิบถึงสามสิบห้า นาที
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะทางสถานีไฟฟ้าแรงสูงหาดใหญ่ได้วิเคราะห์หาสาเหตุและก็วิธีการแก้ไขเพื่อรับมือกับเหตุไฟฟ้าดับที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะโดยบอกว่าได้มีการสั่งไปสำรวจอุปกรณ์ที่คาดว่าอาจจะเกิดการระเบิดขึ้นได้ในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันหรือประมาณช่วงต้นฤดูฝนค่ะที่อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกอาคารจะสัมผัสกับอากาศที่ร้อนจัดมาเป็นเวลาหลายเดือนและพอเจอกับน้ำฝนนะคะหรือว่าหยดน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการระเบิดของอุปกรณ์ได้ค่ะจึงได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจอุปกรณ์ดังกล่าวให้มีการสับเปลี่ยนหรือทำความสะอาดอุปกรณ์ดังกล่าวบนเสาไฟฟ้าที่มีการเกาะของฝุ่นละอองในอากาศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าได้และก็อาจจะไปสู่เรื่องของการช็อตของระบบไฟฟ้า ในสายได้ บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจก่อนหน้านี้เราด้วย นอกจากนี้ทางด้านของรองผู้จัดการฝ่ายเทคนิคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่ก็ฝากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
ในช่วงหน้าร้อนนี้บอกว่าแต่ละบ้านเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากในการที่จะช่วยการประหยัดไฟอย่างเช่น การเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านค่ะ ให้มีสภาพความพร้อมของการใช้งานอย่างเช่นตู้เย็นเนี่ยท่านบอกว่าเช็คตัวยางนะคะของฝาตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ
ว่ายางเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ เพราะว่าถ้ายางเสื่อมสภาพเนี่ยเวลาเราปิดตู้เย็นเนี่ยมันจะไม่สนิท
ไม่สนิท
อากาศภายนอกภายในเนี่ยมันก็จะออกมาได้ แล้วก็ความร้อนจากภายนอกก็จะเข้าไป
ค่ะ
นี่คือสาเหตุของการทำให้ไฟฟ้าในบ้านท่านเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
ทีนี้พอตู้เย็นทำงานหนักค่าไฟก็เพิ่ม
แล้ว ถูกต้อง ถูกต้องและอีกอันนึงค่ะ บอกว่าอย่าละเลยเรื่องของการล้างตู้แอร์หรือว่าล้างคอมเพรสเซอร์แอร์
ค่ะ
ปีละหนึ่งครั้งท่านบอกว่าจะต้องทำนะคะ
อา
ทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ทำให้เรื่องของการใช้ไฟในบ้านท่านเนี่ยลดน้อยลง เดี๋ยวไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของรองผู้จัดการฝ่ายเทคนิคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่ที่พูดถึงเรื่องของการร่วมด้วยช่วยกันสำหรับการประหยัดไฟ แล้วก็การเตรียมการในการที่จะรับมือกับฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ
ค่ะ
คือตัวเลขตัวเลขที่จะออกมาเป็นตัวเลขกัน ไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้เก็บไว้แต่ว่าทุกปีนี้เดือนเมษาช่วงเมษาพฤษภานี้ค่า ปริมาณการใช้ไฟเพิ่มขึ้นทุกปี แล้วคือเอาอย่างดูแต่ละบ้าน คือคือ ค่าไฟนี้แอร์จะเปิด สักประมาณ เมื่อก่อนเปิดแปดชั่วโมง ตอนนี้เป็นสิบ สิบกว่าชั่วโมงยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่เกือบเกือบทั้งวันทั้งคืนเพิ่มขึ้นแล้วไฟฟ้าก็มี มามีโครงการมีมีการพัฒนาระบบปรับปรุงระบบ ไฟฟ้าอยู่อยู่ตลอดพัฒนาพัฒนาอยู่ตลอดเพื่อรองรับกับกับปริมาณการใช้ไฟที่เพิ่มขึ้น ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ปรับปรุงอาจจะเพิ่มขนาดสายหรือว่าเพิ่มวงจร อันนี้คือปรับปรุงให้มีให้มีความมั่นคงในการจ่ายไฟ อย่างหน้ามอนี้จะมันวันที่ยี่สิบเก้านี้ก็ จะเปลี่ยนอุปกรณ์ให้มันมีความมั่นคงขึ้นที่ว่าเปลี่ยนที่ที่บอกเคยเคยคุยว่าจากเปลี่ยน spacer มาเป็นวางไว้บนสายวางบนลูกถ้วยซึ่งมันมันมีความมั่นคงกว่า big patrol คือตรวจสอบระดมตรวจสอบพนักงานที่มีความที่มีประสบการณ์สูงๆมาระดม ระดม ตรวจไปเมื่อเมื่อต้นเดือนก็เพื่อจะป้องกันตรงนี้จุดที่มันล่อแหลมว่ามันจะเกิด partial discharge หรือหรือไอสายอากาศเนี่ย ก็ตรงไหนที่มันมีความเสี่ยงก็จะ แก้ไขป้องกันไว้ก่อน ฝนฝนแรกอ่ะ ส่วนมากจะจะฝนแรกช่วงหน้าหน้าแล้งก็เกิดว่า ฝนตกหนักขึ้นมาวันวันไหนก็ ส่วนใหญ่จะต้องเจอมากมากหรือน้อยยังยัง ยังบอกไม่ได้ <laughs> ถ้าถ้าช่วงนี้เกือบเกือบทุกบ้านจะมีมีเครื่องปรับอากาศ ก็แนะนำว่า ควรจะมีการล้างแอร์ ต้องล้างทุกปีเพราะว่าถ้าแอร์สกปรกนี่มันมันจะทำงานมากมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมตู้เย็นก็ ถ้าตู้เย็นเก่าไอ้ ลูกยางยางที่ขอบประตูถ้าถ้ายางตายแล้วความอุณหภูมิข้างนอกเข้าไปก็ตรงนั้นก็เปลืองไฟด้วยก็ต้อง ซ่อมเปลี่ยนใช่ตู้แช่นี้ตู้ตู้แช่มันก็ใช้ไฟมากก็ ตรงนี้ก็ก็เหมือนกันไอ้ไอ้ตัวที่ป้องกันอย่าให้ ความเย็นมันออกมานี่ ตรงนั้นก็ต้องต้องดูแล แล้วตู้ตู้แช่ถ้าเปิดบ่อยมันก็ก็กินไฟมากเขาคือเปลี่ยนอุปกรณ์แรงสูงจาก จากหน้า คลองหวะมาถึงหน้ามอด้วย บริบริเวณนั้นจำจำจำจุดไม่ได้ ระดมทีมมาสักประมาณ ยี่สิบทีมได้คนก็ในโซนนั้น เกือบเกือบทั้งหมด ในโซนแถวบุญกันแถว ถนนกาญจนวนิชช่วงช่วงคลองหวะถึงมอ ที่ที่แจ้งประกาศไว้เก้าโมงถึง ถึงสิบ สิบหก นาฬิกา